ก็สวัสดี พี่น้องข้าราชการเจ้าหน้าที่และบุคลากรของกรม ส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ ที่รักทุกท่านนะครับ เราตระหนัก และก็เราจะนำองค์กร ไปสู่องค์กรที่มีความโปร่งใส ปลอดจากการทุจริตและประพฤติมิชอบในทุกรูปแบบ อีกเรื่องหนึ่งที่ทาง ผมได้ลงนามไว้ ก็คือการเป็นองค์กร พอเพียงต้านทุจริต หรือเป็นองค์กรที่มีความสตรองไม่ นิ่งเฉยไม่ยอมรับแล้วก็ไม่กระทำการทุจริตประพฤติมิชอบ ในทุกรูปแบบ
ถ้าจะพูดถึง Strong องค์กรนะคะ Strong องค์กรนี้ก็คือการรวมตัวกันของบุคลากรในองค์กรนะคะเพื่อสร้างให้เป็นองค์กรโปร่งใส เราไม่ได้มีวัตถุประสงค์ในเรื่องของการให้จับผิดซึ่งกันและกันนะคะแต่เราจะเน้นในเรื่องของการที่บุคลากรมารวมตัวกันเราเชื่อมั่นว่าถ้ารวมตัวกันนะคะมาสร้างสรรค์สิ่งดีๆเนี่ย ในเรื่องของการทุจริตในองค์กรเนี่ยก็จะลดลงเพราะว่าเรามีคนที่จะให้คำแนะนำปรึกษาให้ทำในสิ่งที่ถูกต้องแล้วนะคะ
สำหรับการทำหน้าที่ของโค้ชสตรองนั้น เราจะต้องไปร่วมกันขับเคลื่อน ชมรมสตรองหรือ DEP Strong จิตพอเพียงต้านทุจริต และที่สำคัญคือโค้ชจะต้องมีหน้าที่ในการ ถ่ายทอด แลกเปลี่ยน แนะนำให้กับเพื่อนสมาชิกในกรม เพื่อจะได้เป็นผู้ที่ปฏิบัติได้อย่างถูกต้องอย่างสุจริต ซึ่งจะร่วมขับเคลื่อน องค์กรที่มีธรรมาภิบาล แล้วก็มีความโปร่งใส สิ่งเหล่านี้ถือเป็นบทบาทสำคัญของโค้ชสตรองทุกท่านที่จะร่วมกันสร้างองค์กรที่ดีของพวกเรา
สำนักงานปปชนะคะเรารู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะที่ได้มีส่วนในเรื่องของการสนับสนุนให้หน่วยงานภาครัฐทุกส่วนนะคะได้เข้าร่วมในการป้องกันการทุจริตนะคะ โดยเฉพาะหน่วยงานของพก.นะคะที่ได้มีความประสงค์แล้วก็ยินดีเข้าร่วมเป็นองค์กรพอเพียงที่ดำเนินงานร่วมกับสำนักงานปปชนะคะซึ่งจะเป็นส่วนเสริมพลังในเรื่องของการป้องกันการทุจริตได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ
อาจจะเป็นจุดเล็กๆแต่ก็จะเป็นจุดที่ถ้าเราทุกคนร่วมมือร่วมแรงร่วมใจจริงจัง เราก็จะขยายผลและก็เป็นองค์กรที่มีความ โปร่งใส มีธรรมาภิบาล และปลอดจากการทุจริตประพฤติมิชอบในทุกรูปแบบได้